พิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่ม ปีการศึกษา 2564 ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม ด้วยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานมูลนิธิคุณพุ่ม ทรงมีพระกรุณาธิคุณ ประทานทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่ม เพื่อสนับสนุนการพัฒนาเด็กและเยาวชนพิการ ให้ตรงตามความจำเป็นเฉพาะบุคคล ในการประชุมคณะกรรมการศูนย์ประสานงานมูลนิธิคุณพุ่ม มีมติเห็นชอบการจัดสรรทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มปีการศึกษา 2564 บัญชีโควต้าทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มจังหวัดนครพนม จำนวน 111 ทุน ทุนละ 5,000 บาท
7 นายวีรวัฒน์
รวมเป็นเงินทั้งสิ้น
บุญภูมิ
555,000 บาทถ้วน ให้เด็กและเยาวชนพิการในจังหวัดนครพนม ในการนี้ นายไกรสรกองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่ม เพื่อเทิดพระเกียรติองค์ประธานมูลนิธิคุณพุ่ม และเป็นขวัญกำลังใจแก่เด็กพิการและครอบครัว ในวันพฤหัสบดีที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2564 เวลา 10 นาฬิกา ณ หอประชุมศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม
ไม่ว่าจะเรื่องความเหน็ดเหนื่อย ทั้งกายและใจในการที่จะดูแลเขา นะที่เกิดมาเป็นเด็กพิเศษ ต้องใช้ความ สามารถพัฒนาได้ให้เขาอยู่ได้แม้ในวันที่ท่านไม่อยู่แล้ว นะ แต่ผมมีความเชื่ออย่างนะฮะ เขาบอกธรรมชาติไม่เคยโหดร้าย ก็ขอเป็นกำลังใจ แล้วก็บอกตรงๆนะฮะ ผมเข้าใจเลย นะผมก็มีลูกนะครับอย่างที่กราบเรียนเนี่ย แทนที่ท่านจะได้ไปทำมาหากินเต็มที่รู้แทน ให้น้ำเสียงที่ไพเราะ ก็จะเห็นว่าคนที่พิการทางสายตาส่วนใหญ่ก็จะเล่นดนตรีเก่ง นะ จะร้องเพลงเพราะ
ประโยชน์อย่างคุ้มค่าสูงสุด เพื่อให้เด็กพิการได้รับความพัฒนาตามศักยภาพของตนเอง
นะครับร่วมมาบันทึกภาพนะครับกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเรา ว่าจะได้เป็นตัวแทนแล้วก็ทางตัวแทนเหล่ากาชาดนะครับ นะครับหลังจากที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับและผู้มีเกียรตินะครับที่เคารพทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น ท่านประธาน
ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวมลีจันทร์บัวบาน ในนามตัวแทนผู้ปกครองเด็กพิการจังหวัดนครพนม มีความซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่ทรงเล็งเห็นความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระต่างๆของพ่อแม่ผู้ปกครองได้ในระดับหนึ่ง ขอบคุณค่ะ